พบกับช่องอีสานซิตี้นะครับ วันนี้ก็มาหามิมคือเก่าแหละครับมื้อนี้ นี่ครับสองห้างไปเอามาแล้ว นะครับสองห้างไปเอามาแล้ว นี่ครับเราก็มาเบิ่ง นิ่มกันเลยครับนี่ อยู่ทางในพุ่นครับ เห็นบูในกล่องก็ได้ อ๋อ ใช่ละ ประมาณซื้อนี่ครับมุมมีดนี่ครับนี่ อยู่ในครับ ใครอยู่ครับมันเป็นกอกระสะที่ว่าตายแล้วครับมันน่าจะฟันง่ายครับนี่ ตาน้ำอือซ่าแล้วล่ะครับผม เราก็มาถ่าเบิ่งตอนออกมาเลยนะครับ นี่ครับเราก็ทางเขามาเรียบร้อยแล้วครับนี่ น้ำหวานเต็มอย่างงามเลยครับนี่ สุดยอดแล้วครับนี่ ลูกกำลังหวานๆพอดีเลย เต็มแบบ ยังไม่ทันได้เจาะเลยครับนี่ เต็มเปี้ยเลย ยางสวยเลยครับ ใกล้ๆอีกด้วย สุดยอดครับ วันนี้เดี๋ยวผมสิตัดออกมาให้เบิ่งเลยนะครับ
นี่แหละครับ ได้ นี่หมอมานะครับ ห้างอะไงครับหัวละวันเต็ม
ถืองาใหม่ครับ
ถึงงาใหม่มันก็เลยออกครับ
บ่เป็นหยังดอก
งามครับ
หัวน้ำหวานยังงามแต่ว่าเสียที่เจ้าของไปเฮ็ดเอง แตกเองซ้ำ เต็มแบบบ่มีหม่องเจาะเลยเด้พุ่นน่ะ
งาม
เจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดเอง งาใหม่มัก จิ้ม
ลูกอะ
ออกไปข้างนอกก่อนครับสต็อปไปก่อน นี่ครับ
งามเลยครับ
งามเลยล่ะเสียที่เจ้าของนี่แหละ งามๆเลยก็ได้
สองมองพินมัก <laughs> ผิดวัก บ้านงามอีหลีครับ พุทธครับห้าง
เอากลับไปถ่ายรุ่นห้างต่อไปกันเลยนะครับว่าสิพอบ่ ลองหาไปเรื่อยๆครับ
ครับ
นี่ครับขี่รถมาบ่ไกลกับพ่ออีกแล้วครับห้างหนึ่งครับนี่ พี่แล้วครับ ต่ำๆดอกเอาบ่ยากปานใดนะครับนี่ แต่ละเห็นบ่ นี่ครับ สวยพอดีเลยครับ นะครับเราก็สิมาเริ่มรมควันกันเลยนะครับ ใส่ควันหลงเข้าไป
ครับ
นี่ครับเราก็สิมาร่วมควันกันเลยนะครับ แฮนวินวินจักหน่อย น้ำหวานก็บ่ค่อยเต็มมาเลยครับ ถูกเจาะแน่แล้ว ไฟบ่ติดบ่ โอ้ย นี่ครับเราก็มาถ่าเบิ่งตอนเอาออกมาเลยนะครับนี่ ตอนนี้เราก็ ตัดเรียบร้อยแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับถ่าเอาออกมาเลยนะครับบัดนี้ถ่าเบิ่งกันเลยครับ
นี่ครับออกมาเลยนะครับ
ทุลักทุเลแน่ครับ
ห้างกะงามๆเลยค่ะ
สวยๆ
หัวน้ำหวานก็
แต่ว่ามันก็ถูกเจาะแน่แล้วครับ เจาะลงไปก็บ่หลายปานใดดอกนี่ครับ
เกือบเต็มครับแต่ว่าบ่เต็มปานใดครับ
เอากรรไกรเล็มออกกัน ไปครับไปถ่าเบิ่งข้างนอกครับ